มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เอาแล้ว ชลน่านลั่นเพื่อไทยพร้อมตั้งรัฐบาลเล็งแก้ MOU เปิดทางดึงพรรคอื่นเพิ่ม 18 กรกฎาคม 2566 ที่รัฐสภา นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สส.น่าน หัวหน้าพรรคเพื่อไทย กล่าวภายหลังการประชุมวิป3ฝ่ายว่าในที่ประชุมมีการถกเถียงถึงข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อที่ 41 จะเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคและแคนดิเดตจากพรรคก้าวไกลโหวตรอบ2ได้หรือไม่ ฝ่ายหนึ่งเห็นว่าไม่สามารถเสนอได้เพราะว่าติดเงื่อนไขข้อบังคับข้อที่ 41 ขณะที่อีกฝ่ายเห็นว่าไม่ขัดข้องข้อบังคับ ที่ประชุมไม่สามารถสรุปหาทางออกได้จึงขอให้ประธานรัฐสภาหาข้อวินิจฉัยว่ามีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงไปหรือไม่หรือถ้าจะให้มีการโหวตเลือกนายกจะใช้เหตุผลใด นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าทั้งนี้ในการประชุมวันที่ 19 กรกฎาคม เมื่อเปิดประชุมแล้วตามมติ 8 พรรคร่วมรัฐบาลจะเสนอชื่อนายพิธาให้โหวตนายกอีกรอบโดยพรรคเพื่อไทยจะเป็นผู้เสนอชื่อนายพิธาแต่ถ้ามีคนเห็นต่างอยากให้ญัตติดังกล่าวตกไปก็ต้องมาอภิปรายถกเถียงกันสุดท้ายต้องใช้วิธีการลงคะแนนตัดสินถ้าญัตติดังกล่าวตกก็ถือว่าจบไป ต้องไปนัดประชุมรอบใหม่ ผู้สื่อข่าวถามว่าถ้าเสนอชื่อนายพิธาโหวตเป็นนายกรอบที่ 3 จะต้องได้คะแนนในรอบ 2 เท่าไหร่ถึงจะเสนอชื่อในรอบต่อไป นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่ากรณีนี้ทั้งพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลเคยคุยกันโดยนายภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้ยกตัวอย่างเป็นการโหวตรอบ 3 ว่าจะต้องมีแนวโน้มของสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปแต่ยังไม่ได้ข้อสรุป ขณะที่นายพิธาไปบอกว่าควรจะมีคะแนนเพิ่มขึ้น 10% หรือ 344 ถึง 345 คะแนนแต่ถ้าดูคำว่า 10% หมายความว่าต้องได้เพิ่ม 32 คะแนนเมื่อไปรวมกับ 324 เสียงเดิมจากรอบแรกก็ต้องได้คะแนนถึง 356 ถึง 360 ถึงจะเป็นไปตามเงื่อนไขที่นายพิธาพูดเอาไว้นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าพรรคเพื่อไทยเคารพพรรคที่ได้คะแนนเสียงอันดับที่ 1แต่พรรคก้าวไกลยังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการในการให้พรรคอันดับที่ 2 ขึ้นมาจัดตั้งรัฐบาล เพื่อไทยจะมาทึกทักว่าเป็นโอกาสของตัวเองไม่ได้โดยความชอบธรรมจะต้องรอให้มีการแถลงจากพรรคอันดับที่ 1 มอบให้พรรคอันดับที่ 2 เป็นผู้จัดตั้งรัฐบาล พรรคเพื่อไทยจึงจะบอกได้ว่าเสนอชื่อใครเป็นแคนดิเดตนายก เมื่อถามว่าพรรคเพื่อไทยต้องการหาเวลาหาเสียงสนับสนุนเท่าไหร่ในการจัดตั้งรัฐบาลหากชื่อของนายพิธายังไม่ผ่านการโหวตในรอบที่ 2 นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าพรรคเพื่อไทยมีความพร้อมแต่ต้องรอให้ผ่านกระบวนการภายในพรรคก่อน ถ้าพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลหลายเรื่องจะต้องเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะเนื้อหาสาระ MOU ทั้ง 8 พรรคหลายเรื่องจะต้องเปลี่ยนแปลงแต่ไม่ใช่การยกเลิกเช่นชื่อของนายพิธาจะต้องเปลี่ยนไปเป็นใคร การเติมเสียงพรรคที่ 9 พรรคที่ 10 การหาเสียงสวมาสนับสนุนเพิ่มเติม ถ้าประธานรัฐสภาจะบรรจุญัตติเลือกนายก ในสัปดาห์หน้าเราก็มีความพร้อม ผู้สื่อข่าวถามว่าสวยังยืนยันหลักการว่าถ้ายังมีพรรคก้าวไกลร่วมรัฐบาลก็จะไม่โหวตให้พรรคเพื่อไทย นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าเป็นแค่สถานการณ์สมมุติ การจะได้ 375 เสียง จะต้องดูว่า 8 พรรคร่วมเห็นอย่างไร และพรรคเพื่อไทยมีสิทธิปรับเปลี่ยนอะไรได้บ้าง รวมถึงการฟังเสียงของสว องค์ประกอบเหล่านี้จะต้องนำมาประกอบกัน ดังนั้นอย่าเพิ่งไปคาดการณ์อะไรถึงขั้นนั้น นายแพทย์ชลน่าน ลั่นเพื่อไทยพร้อมจัดตั้งรัฐบาล เล็งแก้ MOU เปิดทางดึงพรรคอื่นเพิ่ม ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ